To turn you on and girl, I
เอ้ยทำไมรัดเข็มขัดไม่ได้
can be the
หาหาก่อน ไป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 
เราอยู่ในพื้นที่สุ่มเสี่ยง
ตรงจุดตรงไหน
เกิด จุดก่อสร้าง
เฮ้ยหนุ่มไปต่อดิ
ไปแล้วไปแล้ว
เจอกันครับ
ลุง
ว่า
จบเปล่า
ตำรวจครับยานี่ผิดกฎหมายไหมครับ
ผิดครับผมยาอะไรเอ่ย
เปล่าครับถามไม่เฉยครับ <laughs>
เออ
แบบวนไปใหม่วนไปใหม่
เออ ไหนไปละ
ก็จะบอกว่ายาพาราสักหน่อย
ไปซะละ
<laughs> ก็จะบอกว่ายาพาราสักหน่อย
ตำรวจ ตำรวจแม่งทำอะไรกันวะ
ไอ้จกเยอะ สายไฟด้วย
อืมใช่ เยอะอยู่นะวะ เก็บสบายเลยอะ ชื่อตะขบใช่ไหม
ใช่ครับ
เบอร์อะไรนะขอเบอร์ไว้หน่อย
สี่เจ็ดสองศูนย์ห้าสองครับ
สี่เจ็ดสี่เจ็ดอะไรนะ
สี่เจ็ดสองศูนย์ห้าสอง
ห้าสอง
ฝากเติมเงินด้วยครับยี่สิบบาท
เออโอเค
ครับ ถึกเลยว่ะ นี่ ยกปูนใหม่แกเพื่อนเยอะๆก่อนในนี่ ตอนนี้ผมโจกตอนประมาณ ตีหนึ่งนะ โอ้ย โดนจับอีกครับไปไปไป
เนี่ยจอดเต็มเลยเนี่ย
ผมลืมผมลืมรถรถอยู่นู่นแลนแดงแลนแดง
อ่า
รถผมจอดอยู่แลนแดง จะเอารถนายไปเหรอ
ไม่ไม่
ลืมลืมรถจอดอยู่แลนแดงคาดคาดด้วย เอ้าผมคันไหนวะเนี่ย อ้าว อ้าวไอ้นั่นหาย
ยายนะเปิดประทุนตัวอะไรอ่ะ
เอารถใส่ปูนยังไงเนี่ย
ลงรถก่อนลงรถก่อน
อ่า
เราไปยืนข้างรถทำมือเป็นรูปตัว L
ทำไงวะทำมือรูปๆเลย L
กดกดตัว L อ่ะ
พี่ชายพี่ชายเปิดประทุนทำมือเป็นรูปตัวอะไรอะครับ
ชิป H ครับชิป H ครับ
ฮะ
ชิป H ชิปแล้วก็ H ครับ
ชิปชิปเฮด
ชิป H H ไม่ใช่ชิป S นะชิป H
อ่า
เดได้ไหมทันทันได้ไหม
ได้ได้
โอเคโอเคมามามา
ขอบคุณนะครับ
แล้ว
ครับครับผมสองร้อยครับสองร้อยหยอกหยอกหยอกครับหยอกหยอก
ให้ผมสองร้อยเหรอครับ
ไปแม่
อ๋อ
เฮ้ย
โอเคครับ
เปล่าเปล่าเปล่า
อ๋อคุยกับไอ้นี่ครับ
เท่มาก โอ้เพียบเลย
โอ้ตำรวจเดือดเมือง
มาทำอะไรนะ
โอ้ยชนว่ะ
ทำไมตำรวจเมืองนี้มันมัน มันไม่มีคนเลยอะ
ตำรวจทำงานหนักนี่ไงมาแล้ว
เออมาละมาละ
พี่โบ๊ทเขาเอารถเริ่มต้นมาจบ
สวัสดีครับคุณตำรวจ
ไหวไหมเนี่ย
ก็ไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวไม่ไหว ไหวก็ต้องไหวอะ
คนด้วยขอขอกำลังเสริมหนึ่งคนนะ
ถอยหน่อยครับถอยหน่อยครับตำรวจถอยหน่อยครับ
I got the right temperature to shelter you from the storm. Hold on, girl, I got the right tactics to turn you on. And girl, I wanna be the papa, you can be the mom. Oh, oh.
เจ็ดลุดลุดลุด
เฮ้ยรถแดงแล้วว่า
มีกล่องซ่อมไหม
มีมี
เฮ้ย หนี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  หนีด่วนเลยหนีด่วนเลย ไอ้เหี้ยเกียร์จัดก็บอกคำหนีตรงน้ำ <laughs> อย่าหนีตำรวจวิ่งหนีรอบหนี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 
ทางไหนทางไหน
ทางนี้ก่อนหนีมาทางนี้มาทางนี้ เร็วเร็วเร็วทางนี้ทางนี้ ตามมา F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  เดี๋ยวปูนถุงหนึ่ง เข้าป่าเข้าป่า หนึ่ง ตำรวจหาเรื่องเลย เราต้องเรียนตามกฎจะไม่ใช่อีโมเพราะว่าถ้าใช่ก็น่าจะ โดนใบนะอันนี้คือผมจะกด control นะ <laughs> ไม่กดเกียนเลยเหี้ย เหินหนีลงน้ำ กลัววะไปปลอดภัยวะ เดี๋ยวตำรวจเห็น ตัวทั้งหมด
เหรอ
มีอยู่ใจเย็นมีอยู่อยู่
เอาเหรอรอดแล้วนะ
เดี๋ยวเจอกันที่เดิม
โอเคโอเค
แลนแดงแลนแดง
โอเค
เดี๋ยวผมโทรให้มารับนะถ้าไม่มีรถ
โอเคโอเค
โอเคครับ เดี๋ยวนี้ตำรวจเป็นคนตื่นเต้นอะ วิ่งหนีเข้าบ้านแล้วก่อน ไอ้เหี้ย ไม่ตื่นเต้นชิบหายก็ตื่นเต้นอะนี่ตำรวจ ดูนี่ รถผมเหินมานี่ ตรงนี้มานี่ผมก้าวไปมันขามมาไงขามมานี่แม่งมันไม่ไปมันเลยลุง โอ้ย แต่เราสักพักก่อน ตะครบกูเกือบไม่รอดเมื่อกี้ที่ตะครบ ตะครบเกือบไม่รอด เดี๋ยวใครวะ ใครวะใครวะ น่าจะตำรวจมาเมื่อกี้นี่วะ อุ้ยเขายังตามหาผมอยู่ตอนนี้ ไปยังวะ ตำรวจ ตำรวจแน่ๆบอกเลย แม่งร้อนเสียงร้อนเสียง แอบก่อน ตามหา ตามหาผมหรือเปล่าวะหรือว่าตาลาใครวะไม่ตอนที่ผมหลอนเสียงตำรวจมากเลย เอาไงดีวะ ตรงไหนวะ ตรงไหนวะ ตรงไหน ตรงไหน ฮัลโหลฮัลโหลครับฮัลโหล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  ฮัลโหลครับฮัลโหล
ครับ ครับ
ไปส่งผมแลนแดงหน่อยดิ ผมผมขับให้ไหม
เรียบร้อยครับ ส่งถึงที่ ปลอดภัยครับผม